สวัสดีค่ะ เซลเมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ วันนี้เมย์พาทุกท่านมาชมรถยนต์ Honda City Sedan กับคันนี้รุ่น V CVT ค่ะ สีขาวทาฟเฟต้า ราคาจำหน่าย 609,000 บาทค่ะ เช่นเคยนะคะสำหรับคันนี้รถของลูกค้าเมย์เองค่ะ เตรียมส่งมอบด้วยการขึ้นรถเทรลเลอร์สไลด์บริการจัดส่งถึงบ้านนะคะ ฤกษ์ดี 25 ธันวาคม 2565 นี้ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งจัดเต็มทั้งคันนะคะ ติดตั้งอะไรกันบ้างเมย์มาแนะนำกัน เริ่มต้นจากภายนอกกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้ติดตั้งฟิล์มเซรามิก 3M S Edition เป็นรายการแถมค่ะ ลูกค้าเลือกบานหน้า 60% นะคะ รอบคัน 80% ค่ะ เมย์ออกบัตรรับประกันให้ 7 ปีเต็มนะคะ ติดตั้งที่ศูนย์โดยช่างฟิล์มของ 3M ค่ะสำหรับฟิล์มนะคะ เมย์มีให้เลือก 40% 60% และ 80% ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะว่าอยากจะให้ติดตั้งกี่เปอร์เซ็นต์ก็แจ้งได้เลยค่ะ คันนี้นะคะทำเคลือบเซรามิกน้ำยาของ 3M ด้วยนะคะ แพ็กเกจรับประกัน 3 ปีสำหรับน้ำยาเคลือบเซรามิกนะคะ ก็ลูกค้าสามารถกลับเข้ามาเติมน้ำยาซ้ำได้อีก 6 ครั้งทุก 6 เดือนนะคะ ซึ่งสามารถเข้ารับบริการได้นะคะในโซนอีสาน ในเครืออุบลพันทองนะคะ ซึ่งมีในจังหวัดอุบลราชธานี มุกดาหารนะคะ อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และที่นี่ที่โคราชค่ะสำหรับการเข้ารับบริการเคลือบเซรามิกนะคะ ลูกค้าสามารถนัดหมายล่วงหน้าก่อนเข้ารับบริการนะคะ เนื่องจากว่าใช้ระยะเวลาในการเคลือบประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะมีค่าแรงช่าง 1,070 บาทต่อครั้งค่ะสำหรับครั้งแรกในวันที่รับรถนะคะ เมย์ทำให้ฟรีโดยที่ไม่ตัดแพ็กเกจนะคะ เท่ากับว่าลูกค้าได้รับไปทั้งหมด 7 ครั้งด้วยกัน ยังคงเหลืออีก 6 ครั้งนะคะ ที่สามารถเข้ารับบริการเคลือบเซรามิกได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ทำพ่นกันสนิมด้วยค่ะ น้ำยาพ่นกันสนิมจะถูกพ่นบริเวณใต้ท้องรถในจุดที่เป็นเหล็กทุกจุดนะคะ รวมถึงซุ้มล้อด้วยสำหรับแพ็กเกจก็รับประกัน 7 ปีเต็มนะคะ แพ็กเกจทั้งหมด 14 ครั้งค่ะ การพ่นกันสนิมนะคะ ก็เพื่อป้องกันการเป็นสนิมนั่นเองค่ะ สำหรับการเข้ารับบริการนะคะ ก็เข้าในเครืออุบลพันทองได้เช่นเดียวกันค่ะ มีค่าแรงช่าง 482 บาทต่อครั้งนะคะ เป็นราคาที่รวมแวตเรียบร้อยแล้วค่ะ การพ่นกันสนิม การเคลือบเซรามิกนะคะ ก็สามารถนัดหมายเข้ารับบริการล่วงหน้าก่อนได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ คันนี้เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นแบบ RS ด้วยนะคะ ซึ่งเดิมในรุ่น V กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมค่ะ คันนี้เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นแบบ Gloss Black นะคะ เป็นแบบ RS ซึ่งเปลี่ยนทุกชิ้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าแล้วก็รังผึ้งด้านล่างรวมถึงเคปราที่เป็นอุปกรณ์ตกแต่งของชุดนี้ด้วยนะคะ แต่งแบบ RS ค่ะ อุปกรณ์ตกแต่งทุกชิ้นนะคะ ก็ถูกติดตั้งโดยช่าง Honda นะคะ แล้วก็มีรับประกันให้ด้วย คันนี้เปลี่ยนไฟตัดหมอกด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกก็เป็นของแท้เช่นเดียวกันค่ะ ชิ้นงานนะคะก็จะถูกติด ตรงนี้นะคะ ไฟตัดหมอก หลอดไฟจะเป็นแบบ LED ค่ะ แสงไฟเป็นแสงสีขาว เวลาที่เปลี่ยนไฟตัดหมอกนะคะ ช่างจะทำการเปลี่ยนก้านไฟให้ด้วย สามารถควบคุมการเปิดปิดไฟตัดหมอกที่ก้านไฟได้เลยแบบเดียวกับรุ่น RS นะคะ ไฟหน้าในรุ่นนี้จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ ส่องสว่างคมชัด มองสว่างเลยนะคะ ดูได้ในระยะไกลค่ะ แล้วก็มีไฟ daylight หรือว่าไฟส่องสว่างเวลากลางวัน ปลอดภัยทุกครั้งนะคะที่สตาร์ทรถนะคะ ไฟ daylight ก็จะติดอัตโนมัติค่ะ ขับรถเวลากลางวันรถสวนไปสวนมาก็จะเห็นได้อย่างชัดเจน เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ สเกิร์ตนะคะ คันนี้ติดตั้งสเกิร์ตด้านหน้านะคะ เป็นแบบโมดูโลค่ะ ชิ้นงานนะคะจะถูกติดตั้งที่มุมกันชนแบบนี้สำหรับท่านที่เปลี่ยนกระจังหน้านะคะ สเกิร์ตด้านหน้าจะติดตั้งได้เฉพาะโมดูโลเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นแบบโมไอจะไม่สามารถเปลี่ยนรังผึ้งด้านล่างตรงนี้ได้นะคะ สเกิร์ตด้านข้างค่ะ เป็นแบบโมดูโลค่ะ ชิ้นงานทำสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำเงานะคะ แล้วก็มีคำว่าโมดูโลเป็นสัญลักษณ์นะคะ ติดตั้งที่ชิ้นของสเกิร์ตด้านข้างนะคะ บ่งบอกของความเป็นชุดแต่งแท้ของ Honda ค่ะ คิ้วตกแต่งซุ้มล้อหน้านะคะ เป็นรายการแถมค่ะ เป็นอุปกรณ์ตกแต่งของแท้จาก Honda เช่นเดียวกัน ชิ้นงานเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็มีคำว่า City ด้านในจะเป็นสีดำเงาค่ะ พอติดตั้งแล้วรถก็จะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ คิ้วกันสาดค่ะ ถูกติดตั้งที่ขอบประตูด้านบนนะคะ เป็นของแท้ของ Honda ค่ะ ชิ้นงานนะคะก็จะมีตัวปุกล็อกตัวนี้นะคะ ยึดอุปกรณ์ตกแต่งเข้ากับตัวรถนะคะทำให้ อุปกรณ์ตกแต่งมีอายุการใช้งานได้ยาวนานกว่า อุปกรณ์ตกแต่งตามประดับยนต์ทั่วไปนะคะ เป็นข้อดีของอุปกรณ์ตกแต่งที่เป็นของแท้จาก Honda ค่ะ ส่วนสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ลูกค้าเลือกแบบโมไอค่ะ ดีไซน์เป็นแบบท่อคู่ ชิ้นงานทำสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำเงาแบบนี้นะคะ เป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวค่ะ ติดตั้งแบบนี้เลย สเกิร์ตเวลาติดตั้งแล้วนอกจากจะดูสปอร์ตแล้วก็สวยงามแล้วนะคะ ยังเป็นเกราะป้องกันทำให้รถของเรานะคะ ปลอดภัย เวลาที่ไปครูดหรือถอยชนนะคะ ก็จะโดนชุดแต่งก่อนสามารถถอดซ่อมได้สั่งชิ้นใหม่มาติดตั้งได้ทำให้ผู้ขับขี่หรือว่าเจ้าของรถไม่เสียเวลาในการจอดเคลมค่ะ สปอยเลอร์ด้านบนนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกแบบ RS ทำสีดำเงาค่ะ เป็นของแท้ของ Honda นะคะ แบบเดียวกับที่ติดตั้งในรุ่น RS ค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ 2 จุดค่ะ ทำสีเดียวกับตัวรถ เซ็นเซอร์นะคะ ก็จะส่งเสียงร้องเตือนเวลาที่ผู้ขับขี่ ใส่เกียร์ถอยหลังหรือว่าเกียร์ R ค่ะ เซ็นเซอร์จะจับสิ่งกีดขวางที่อยู่ด้านหลังนะคะทำให้ส่งเสียงแจ้งเตือนผู้ขับขี่ สามารถแตะเบรกชะลอความเร็วได้ทันค่ะ ฝากระโปรงด้านหลังสามารถเปิดได้นะคะ จากสวิตช์ด้านหลังที่เป็นปุ่มสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ กดแล้วก็ยกฝากระโปรงขึ้นได้เลย ด้านหลังก็จะมีกระจังหน้าชุดเดิมที่เมย์คืนให้ลูกค้านะคะ มีกระบะถาดท้าย ที่เป็นรายการแถมค่ะ อะไหล่ชิ้นเดิมเมย์คืนให้นะคะ ส่วนด้านล่างก็จะมีล้ออะไหล่แม่แรงเครื่องมือค่ะ ล้ออะไหล่นะคะ แม่แรงแล้วก็เครื่องมือประจำรถค่ะ เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน มีมาให้จากโรงงานนะคะ ทุกคันค่ะ กล้องส่องภาพด้านหลังนะคะ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเป็นรายการแถมค่ะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะคะ เลือกเติมได้ตั้งแต่แก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 สูงสุดที่ E20 ความประหยัดสูงสุดคันนี้นะคะ 23.8 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ พาไปชมด้านในกันบ้างนะคะ มือจับประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีสวิตช์สำหรับการล็อกและปลดล็อกที่มือจับประตูนะคะ ถ้ามีกุญแจอยู่ในระยะใกล้กับประตูรถนะคะ ไม่เกิน 80 เซนติเมตรนะคะ 80 เซนติเมตรไม่เกิน 1 เมตรนะคะ ก็สามารถควบคุมการล็อกแล้วก็ปลดล็อกที่มือจับประตูได้ค่ะ โทนสีภายในคันนี้เป็นโทนสีดำนะคะ คันนี้เปลี่ยนจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าเลือกเบาะหนังสีดำตะเข็บสีแดงค่ะ ถุงลมนิรภัยในเบาะทำงานได้เป็นปกตินะคะ ถุงลมมีด้วยกัน 4 จุด อยู่ที่พวงมาลัย 1 จุด ฝั่งคนขับนะคะ คอนโซลด้านหน้าฝั่งผู้โดยสารและที่เบาะคู่หน้า รวม 4 จุดด้วยกันค่ะ คันนี้ติดตั้งคิ้วบันได LED นะคะ เป็นของแท้จาก Honda ค่ะ เป็นแบบมีไฟนะคะ ผ้ายางปูพื้นนะคะ เมปูให้ทุกตำแหน่งที่นั่ง และไฟส่องเท้าค่ะ เป็นแสงสีขาว เป็นของแท้จาก Honda ค่ะ ในรุ่น V นะคะ ก็จะมีพนักเท้าแขน เดิมจะเป็นผ้าก็จะถูกเปลี่ยนเป็นหนังให้ทั้งหมดนะคะ ในจุดที่เป็นผ้า ช่างจะทำการแกะผ้าออกแล้วก็หุ้มหนังให้แทนนะคะ มีรับประกันให้ 3 ปีเต็มค่ะ แผงข้างประตูที่เคยเป็นผ้าก็เปลี่ยนเป็นหนังให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมฝั่งผู้ขับขี่กันบ้างค่ะ เสาอากาศครีบฉลามเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะคะ มีทุกคันติดตั้งมาจากโรงงานค่ะ แผงข้างประตูฝั่งผู้ขับขี่นะคะ ก็จะมีสวิตช์สำหรับควบคุมหน้าต่างนะคะ ประตูต่างๆ รวมถึงการพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้า แล้วก็ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะสำหรับกระจกมองข้างค่ะ แผงแอร์จะถูกตกแต่งด้วยสีเงินแบบนี้นะคะ ดูสปอร์ตมากๆค่ะ ปุ่มสตาร์ทจะอยู่ด้านขวาของพวงมาลัยนะคะ แล้วก็อย่างที่เมย์แจ้งก็คือถ้าเปลี่ยนไฟตัดหมอกช่างจะทำการเปลี่ยนก้านไฟทั้งชิ้นให้เลยนะคะ สามารถควบคุมการเปิดไฟตัดหมอกได้เลยนะคะ โดยการเปิดไฟหรี่หรือไฟหน้าก่อน แล้วก็เปิดไฟตัดหมอกที่ก้านอยู่ด้านในแบบนี้นะคะ ไฟตัดหมอกถึงจะทำงานค่ะ เป็นของแท้จาก Honda นะคะ มีรับประกันให้ทุกชิ้นและติดตั้งโดยช่าง Honda ค่ะ หน้าจอเครื่องเสียงเป็นจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ ขนาด 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ เป็นรายการแถมของยี่ห้อ Lenovo นะคะ มาพร้อมกับกล้องส่องภาพด้านหลังด้วยนะคะ มีเส้นกะระยะนะคะ ความใกล้ไกล สีแดงคือพื้นที่อันตรายนะคะ ไม่แนะนำให้ขับใกล้เส้นสีแดง แต่ว่าจะมีเสียงเซ็นเซอร์แจ้งเตือนอยู่แล้วนะคะ เวลาที่เราถอยหลัง สามารถมองภาพที่หน้าจอ กระจกข้าง กระจกมองหลัง แล้วก็ฟังเสียงเซ็นเซอร์ประกอบการถอยหลังก็ได้ เพื่อความมั่นใจแล้วก็ความปลอดภัยในการขับขี่ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ระบบแอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ ปรับเป็นอุณหภูมิได้เริ่มต้นอยู่ที่ 18 องศานะคะ อุณหภูมิต่ำสุดเป็น low 18 องศา สูงสุดอยู่ที่ 28 องศา การเพิ่มอุณหภูมิให้หมุนด้านขวาค่ะ ลดอุณหภูมิให้หมุนด้านซ้ายนะคะ เพิ่มพัดลม ลดพัดลมนะคะ หมุนซ้ายหมุนขวา เลือกทิศทางแอร์ค่ะ จะให้ลมแอร์ออกทางไหน ออกด้านหน้าอย่างเดียว ออกด้านหน้าด้วยลงเท้าด้วย ลงเท้าอย่างเดียว ลงเท้าด้วยไล่ฝ้าด้านหน้าด้วย ก็หมุนเลือกใช้ตามรูปเลยค่ะ AC off นะคะ สังเกตได้ว่าถ้าแอร์ไม่เย็น สวิตช์ตัวนี้ขึ้น off หรือเปล่านะคะ ให้กดเป็น on นะคะ แอร์ถึงจะทำงานได้ปกติ เย็นปกตินะคะ อากาศหมุนเวียนภายในรถให้มีไฟสีส้มขึ้นแบบนี้นะคะ ถ้าเราปิดไฟกลิ่นแล้วก็อากาศภายนอกจะเข้ามานะคะ แนะนำให้กดไฟสีส้มใช้งาน ไล่ฝ้าหน้า ไล่ฝ้าหลังเวลามีฝ้าเกาะกระจกนะคะ ถ้าไม่มีก็ปิดออกไปได้เลย Max Cool ค่ะ เวลากดใช้พัดลมแล้วก็อุณหภูมินะคะ จะปรับแรงสุดก็คือพัดลมเพิ่มสูงสุด อุณหภูมิลดต่ำสุด ทำให้ห้องโดยสารเย็นเร็วขึ้นถ้ากดใช้ Max Cool ค่ะ Auto นะคะ ถ้าเรากดปุ๊บไฟ auto ขึ้น เขาจะปรับอุณหภูมิให้เองอัตโนมัตินะคะ เพิ่มพัดลมลดอุณหภูมิให้เองค่ะ สะดวกสบายนะคะ เย็นฉ่ำทุกตำแหน่งที่นั่งค่ะ ด้านล่างก็จะมีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์นะคะ สำหรับในรุ่นที่ติดตั้งหน้าจอนะคะ จะมีช่องเชื่อมต่อ USB แล้วก็ช่องเชื่อมต่อโทรศัพท์แยกให้ต่างหากนะคะ ข้างล่าง ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ค่ะ ออกตัวไม่สะดุดไม่กระตุกไม่กระชากขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลนะคะ กุญแจมีให้ 2 ดอกนะคะ 2 ชุด ใส่ถ่านให้แล้วทั้งคู่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เหมือนกันเลย เวลาจะล็อกก็กดล็อกได้เลยนะคะ กดปลดล็อก ฝากระโปรงท้ายให้กดค้างนะคะ จนกว่าฝากระโปรงจะเปิดค่อยปล่อยมือออก มีให้2ชุดค่ะ สามารถสลับการใช้งานได้เลยนะคะ เบรกมือก็ดึงใช้งานปกติ ปลดเบรกก็บีบด้านบนแล้วก็ปลดลงค่ะ สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ มี รับสายวางสายนะคะ เวลาเชื่อมต่อบลูทูธก็รับสายโทรศัพท์ปลายนิ้วสัมผัสได้เลยบนพวงมาลัยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยแล้วก็ สะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ห้องโดยสารกว้างขวางนะคะ นั่งสบายทุกตำแหน่งที่นั่งค่ะ พื้นที่เหนือเข่าจะเหลืออีกเยอะเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมี ที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ แผงข้างประตูก็สามารถวางของได้นะคะ เข็มขัดนิรภัยก็มีทุกตำแหน่งที่นั่งค่ะ ปลอดภัยทุกจุดนะคะ ไฟเก๋งไฟอ่านแผนที่ส่องสว่างชัดเจนค่ะ หลังคาจะเป็นสีเบจนะคะ หรูหราแล้วก็ผสมผสานกับสีดำนะคะ กับห้องโดยสารสีดำดูสปอร์ตแล้วก็หรูหรามากๆเลยนะคะสำหรับโทนการตกแต่งสีภายในของ Honda City ในรุ่นนี้ รุ่น V CVT ค่ะ ตอนนี้เมย์มีรถพร้อมส่งมอบด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจและก็ชอบการแต่งรถแบบนี้นะคะ เซลล์เองก็ชอบแต่งรถเหมือนกันนะคะ ชอบให้รถสวยๆ แล้วก็แต่งมาพร้อมเลยจากที่ศูนย์นะคะ วันรับรถก็ออกไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องเสียเวลามาแต่งเพิ่มนะคะ แล้วก็ได้ในราคาพิเศษด้วยสำหรับท่านใดที่ติดอุปกรณ์ตกแต่งจากศูนย์ไปเลยนะคะ นอกจากจะได้ความมั่นใจว่าช่าง Honda ติดตั้งให้แล้วก็มีรับประกันทุกชิ้นนะคะ ลูกค้ายังไม่ต้องเสียเวลาไปติดตั้งเองด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีแล้วก็เมย์เชื่อว่าการแต่งรถของเมย์อาจจะถูกใจหลายๆท่านนะคะ เพราะว่าเมย์แต่งแทบจะทุกคันเลยนะคะ แต่ก็ตามใจลูกค้าว่าชอบแต่งแบบไหนก็แจ้งได้ บางอย่างเลือกสีระบุสีได้นะคะ ก็อย่างเช่นสเกิร์ตค่ะ ถ้าไม่ชอบตัดดำก็เลือกเป็นสีเดียวกับตัวรถก็ได้นะคะ ในเรื่องของการ confirm การติดอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ เมย์จะ confirm กับลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนจะติดตั้งอุปกรณ์ และนัดวันส่งมอบค่ะ สะดวกมารับก็มารับได้ที่โชว์รูมนะคะ โชว์รูมโคราชฮอนด้าออโตโมบิลจำกัดนะคะ ตั้งอยู่บนถนนมิตรภาพขาเข้าโคราชซ้ายมือ ตรงข้ามตลาดเซฟวันค่ะ หรือท่านใดไม่สะดวกมารับนะคะ เมย์มีบริการจัดส่งด้วยรถเทรลเลอร์สไลด์ บริการจัดส่งถึงบ้านนะคะ คิดราคาพิเศษ กิโลเมตรละ 5 บาทเท่านั้นค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะลมแรงทีเดียวค่ะ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงก็ลูกเพจเมย์หรือว่า FC ช่อง YouTube ของเมย์ทุกท่านยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปถัดๆไปของเมย์ด้วยนะคะ ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เมย์ได้ค่ะ คลิปถัดไปจะเป็นรุ่นไหนสีอะไรยังไงก็ช่วยติดตามกันเรื่อยๆนะคะ แล้วเจอกันได้ใหม่วันนี้จากลาทุกท่านไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ